สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูรถแม้โครแถวบ้านนะครับ ที่เขามาขุดที่ให้กับชาวบ้านนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ให้ครบ1 ล้านซับให้นะครับ ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไร เพราะว่าผม ไม่รู้ยี่ห้อรถ อาจจะใช่โกมัสุก็เป็นได้นะ ถ้าทุกคนตอบได้ก็ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ครับ จบคลิปนี้นะครับ รถจอดแล้วครับ